สวัสดีค่ะ Today's Special by itruemart วันนี้ทิปมีสินค้าคุณภาพดีราคาพิเศษมาเอาใจคุณสาวๆกันอีกแล้ว กับชิ้นนี้เลยค่ะ Fairydrops Candybar BB Cream BB Cream ที่ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น Fairydrops Candybar BB Cream โด่งดังใช้กันอย่างแพร่หลายในวงการดาราทีวี และก็ละครของญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อว่าใช้แล้วขึ้นกล้องสุดๆ Fairydrops Candybar BB Cream เป็นที่นิยมและพูดถึงกันมากมายในบรรดาบล็อกเกอร์ทั้งไทย ญี่ปุ่น และก็ฮอลลีวูดกันเลยล่ะค่ะ ก็เพราะว่า BB Cream ตัวนี้มีคุณสมบัติที่โดดเด่นมาก ๆ เลย นั่นก็คือการปกปิด ปกป้อง บำรุง และฟื้นฟูผิวได้ในหนึ่งเดียวเลยล่ะค่ะ นวัตกรรมความงามของประเทศญี่ปุ่นขึ้นชื่อในเรื่องของคุณภาพที่ดีอยู่แล้ว แน่นอนว่า Fairydrops Candybar BB Cream ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เลือกใช้ส่วนผสมที่คัดสรรมาอย่างดีจากธรรมชาติ ที่ปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิว ใช้ได้แม้กระทั่งผิวที่แพ้ง่ายทำให้ไม่อุดตันบนใบหน้าด้วยค่ะ Fairydrops เป็นแบรนด์ที่พิถีพิถันในการเลือกส่วนผสมที่ดีที่สุด เพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด Fairydrops Candybar BB Cream จึงใช้ส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติในการบำรุงถึง 5 ชนิด ได้แก่น้ำมัน squalane เป็น moisture ลดเลือนริ้วรอย Royal Jelly ให้ความชุ่มชื่นเปล่งปลั่ง mineral สารกันแดด SPF 45 PA บวกบวกบวก และที่สำคัญที่สุดเขามีส่วนผสมอย่าง Micro Gold Pearl ที่ช่วยให้แสงที่ตกกระทบบนผิวเปล่งประกายใสปิ๊งทำให้เวลาถ่ายรูปแล้วดูสวยเป๊ะขึ้นกล้องนั่นเองค่ะ Fairydrops Candybar BB Cream เนื้อครีมเป็นซิลิโคน base เนื้อบางเบา เกลี่ยง่าย แห้งไว ปกปิดได้เรียบเนียน ควบคุมความมัน สูตรกันน้ำ และไม่ทำให้เป็นคราบระหว่างวันด้วยค่ะ แพ็กเกจออกแบบพิเศษให้ใช้ได้แบบ 2 in 1 เลย วิธีแรก ใช้พัฟซึ่งมีความนุ่มละเอียดที่ช่วยให้เกลี่ยเนื้อครีมลงบนผิวหน้าได้อย่างเรียบเนียนเสมอกัน วิธีที่ 2 ใช้นิ้วมือเกลี่ยหรือจะใช้กับแปรงก็ได้ค่ะ ปกปิดเนียนเรียบดูเป็นธรรมชาติ เนื้อครีมเข้มข้นแต่ว่าบางเบา ผิวดูผ่องขึ้นด้วยอณูของทองไข่มุกละเอียด และอณูแป้งที่ละเอียดเป็นพิเศษ สามารถสะท้อนแสงได้ดีทำให้มีมิติเปล่งประกายสวยวิ้งเลยทีเดียว แถมยังแห้งไวไม่มันวาวอีกด้วยค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง 1 นาทีได้ทั้งการปกปิดและบำรุง สวยง่ายๆในขั้นตอนเดียวแบบนี้ ด้วย Fairydrops Candybar BB Cream ตัวนี้เลยค่ะ มีให้เลือกด้วยกัน 2 โทนสีนะคะ ซึ่งเป็นโทนสีที่เหมาะกับผิวคน asia นั่นก็คือสี ochre ที่เหมาะสำหรับผิวสีแทนจนถึงผิวสีเข้ม และ Light Ochre สำหรับผิวสีโทนกลางจนถึงอ่อนค่ะ Fairydrops Candybar BB Cream สินค้าคุณภาพดีที่อยากบอกต่อรีบโทรมาสั่งซื้อกันตอนนี้เลยนะคะที่ 02-900-9999 กด 5 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.itruemart.com/today รีบสั่งกันเข้ามานะคะ สินค้าดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดค่ะ Fairydrops Candybar BB Cream ราคาปกติ 1,290 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,050 บาท โทร 02-900-9999 กด 5 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.itruemart.com/today สินค้ามีจำนวนจำกัดจัดส่งฟรีทั่วประเทศ